สวัสดีทุกท่านนะครับผมกับ Channel Win News Channel ที่คุณคู่ควรนะครับ วันนี้มากับ กล่อง Lucky อะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว มาโปรโมชั่นนะครับไปลองดูก่อนมีอะไรบ้างบอกว่าแลกเชียว แลกเชียวนี่แลกแบบไหนวะ บัตร Garena เหรอ หรือแลกบัตรทูก็ได้ นี่ครับโปรโมชั่นเริ่มวันนี้ครับวันที่ 29 เดือน 10 ตุลานี่เองตอน4 โมงครับตอนนี้6 โมงฮะ ไม่เห็น login ก่อน คลิกที่นี่เพื่อ login ใช่ไหม โอเคเข้าร่วมกิจกรรม กรอก UID ก่อนนะครับ โอเค นี่เราก็กรอก UID สักครู่นะฮะ โอ้ยหมา เอาเล็กหนาวะ โอ้ยโอเคครับเวลาคงเหลือ แลกเชียวเพื่อรับไอเทมนะฮะ อ๋อให้แลกเชียวก่อนนะครับผม แลกเชียว อ๋อโอเคก็คือเวลานี้ใช่ไหม มีเวลาเขาบอกว่าถ้า login แล้ว ต้องเติมภายในเวลาเท่านี้ถ้าเวลานี้หมดคุณจะไม่ได้ของ สิ่งที่ได้นะครับก็คือว้าว เยดโด ได้ top 50ครับ บวกได้ top 50แล้วก็ได้ top 30อันนี้ไม่ค่อยหวังเลยว่ะ ได้เงิน1 ล้านนะครับ ถ้าแลกเชียร์ได้เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับดูก่อน อ๋อหนึ่งโอ้โหเสียดายว่ะ นี่แต่หนึ่งครั้ง โอเคครับ ก็คือให้เราลุ้นก่อนนะแล้วค่อย ทำเชียร์มาแรกนะฮะ โอเค หมายเหตุ ล็อกอินโอเคตามเวลาเท่านั้นภายใน72 ชั่วโมงถือว่าคุณสละสิทธิ์นะครับถ้าเวลาหมด โอเค ขอให้ไม่เชียวก็พอโอเค โอเคครับก็เริ่มปกติฮะโอเคได้รับโบนัสอะไรก็ว่าไป เราไปดูกันในเกมกันเลยว่าจะเปิดได้ตัวอะไรกันไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าจะมีกล่องอยู่ไหม เมื่อกี้ผมมาแลกแล้วนะ โอเคได้ยังวะ ยังไม่ได้ครับได้แล้วครับโอ้โหแม่งไม่มีรูปไงโอเครับก่อนเลย โอเคครับ1 ล้านบาทเดี๋ยวเราได้มา1 ล้านแล้ว โอ้โห ส่วนมันไม่มีรูปอ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องนี้ก่อนครับ เปิดกรีดดวงก่อน โอ้ หำฉีก <laughs> เจอกับรูบี้ครับ โอเคเดี๋ยวเปิดกราฟนี้ไปก่อนนะฮะ ฉีกดวงไว้ก่อนโอ้170,000พ่อหนุ่มตาโปนของเรา โอ้โห 15,000ครับ100ไป โดมา โดอ้วนครับ ไปหักมานะโอเค อันไหนที่โอเคสุด อันนี้น่าโอเคสุดฮะ ได้บวกได้บวกอันนี้โอเค30 top 30นะครับทุกคนดูไว้นะฮะว่า top 30เบอร์เบส มันจะมีอะไรครับผมทูนะครับ top 30มา ได้เห็นไหม ไอ้เหี้ย top 30 <laughs> โอ้โห ที่จริงครับ top 30ครับดูครับ มา แท็กนักเตะปีเบสนะฮะทุกปี50คนนะครับบวก2ถึงบวก5นะครับ ดูครับ แรกจะได้อะไร ล้านขึ้นนี่แจ่มเลย โอ้โห ใครอะ ดูดิครับดูมันให้มาดิ โถ จบแล้วอย่างนี้จบแล้ว บวกแม่งเลยครับ ซื้อมาเสียเวลาทำมากิน ต่อตีครับ มา บวกก็ได้ล้านแล้ววะ ไม่มีอะไรครับก็แค่การ์ดฟรีโอ้โหบวก3 <laughs> ขายได้เท่าไหร่วะ โอ้300,000วับแบบเปิดตีไป ทุกคนก็สงสัยผมจะทำอะไร มา สิ่งที่ดีที่งามครับ แน่นอนไม่รอของฟรีเปิดไป แตกแหกดังโพะอันไง ไม่ได้คืนไหมเนี่ย ไม่ <laughs> จะหมุนทำไมวะ โอเคครับ บวกติดไป จะได้บวก3โอเคครับบวก2 ล้านกว่าเอง ไม่พอใจว่ะตังค์ไม่มีว่ะจะเปิดอันหนึ่งก่อน บอกเงินมาผ่านเล่นแล้วไงครับ ไอ้ดีกูมา บวก3นี่ขายเลย บวกไม่ติดก็ช่างมันครับ ฟีฟ่าไม่เคยฟังอะไรกับพวกบวกบวกอยู่แล้ว ซื้อยังดีกว่าเลยครับ มาบวกพวกนี้ เสียเวลาครับ 400,000 มา มาไปดิ บอกไม่ต้องกลัวอะไรครับ ยังไงก็แห่ครับผม แหกไปดิ ทำใจให้พี่หน่อย โธ่ แหกไปดิ แหกไป ขอบคุณมากครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ มันจะขึ้นบวก3ไม่ได้ ผมพยายามไม่เคยหายไปไหน มา หายไปดิ หายไปเลย โอ้ เห็นไหม โอเคครับ <laughs> ถึงบวก3แล้วผมก็ไม่ใช้มันหรอก ตัวเตี้ยนะฮะ โอเคครับ ขายตัดราคาตลาดไปเลยฮะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีช่วงที่มัน อะไรนะ เล่น2นัดได้รับ1ล้านใช่ไหมชดเชยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม channel วินิเซลนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ขอให้รวยๆๆๆใครที่ไม่ชอบ ก็แล้วแต่ครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้เจอกันใหม่ ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ